สวัสดีครับ ตามที่ได้รับปากกันไว้ว่าจะมาอธิบายรายละเอียดความคืบหน้าเกี่ยวกับยุทธการสามขอ ซึ่งเมื่อวานนะครับกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมและสมาชิกและหลายๆท่านได้เดินทางไปที่กระทรวงแรงงานเพื่อไปติดตามความคืบหน้าว่ายุทธการสามขอที่เราได้ยื่น คำร้องไว้กับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนั้นมีความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรแล้ว ด้วยหลังจากที่วันเรายื่นเนี่ยมันก็จะมีกระแสสื่อกระแสข่าวอะไรต่างๆมามากมาย มันจะนำความเชื่อแบบผิดเพี้ยนเปลี่ยนไปนะครับ เราจึงต้องการความชัดเจน ว่าเอ๊ะตกลงจริงๆมันเป็นยังไง เมื่อวานก็เลยมีการพูดคุยกันนะครับ ว่าจะเข้าไปติดตามทวงถาม ซึ่งการเข้าไปติดตามทวงถามของเมื่อวานต้องสร้างความชัดเจนให้เข้าใจตรงกันก่อนว่า เมื่อวานนี้เราไปติดตามทวงถามความคืบหน้า นะครับ กับสิ่งที่เขารับปากเราไว้ เรายังยึดสโคปเวลาเดิม เงื่อนเวลาเรายังใช้เงื่อนเวลาเดิมที่เคยคุยกัน เพราะหลายคนสอบถามมาว่าและเมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะได้นะครับ มันมีกรอบเวลาที่เคยอธิบายไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่ามันมีกรอบเวลาในการพูดคุยกันไว้ขนาดไหน เมื่อวานนี้นะครับเราเริ่มไปถึงกระทรวงแรงงาน ผมไปถึงประมาณเกือบจะเก้าโมงแล้วก็มีสมาชิกที่ไปถึงก่อนแล้วนั้น มีพี่น้องสมาชิกกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมนะครับ เดินทางมาจาก แต่ละจังหวัดก็มารถโดยสารบ้าง ส่วนมากจะมารถโดยสารนะครับ นครสวรรค์ก็จะนั่งรถตู้โดยสารมา ส่วนจากพี่น้องจากนครราชสีมาก็นั่งรถทัวร์ไปนะครับ ซึ่ง ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆคนที่มาให้กำลังใจเมื่อวานนี้ หลายคนก็ได้นั่งเข้ารับฟัง แล้วก็ขอขอบคุณไปยังแอดมินกลุ่มนะครับ ขอคืนไม่ใช่ขอทานพี่การ์ตูนและก็ทีมงาน ที่เมื่อวานได้เข้าไปรับฟังด้วย ทุกคนคงชัดเจนด้วยตัวเองแล้วนะครับ ว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอบมาว่าอย่างไรบ้าง เพราะทางกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานได้ทำการไลฟ์สดในห้องประชุมร่วมแล้ว ถ้าทุกคนให้ความสำคัญและดูคลิปวิดีโอไลฟ์สดก็จะได้คำตอบ ให้กับตัวเองแล้วพอสังเขปผมจะมาสรุปสั้นๆให้เข้าใจโดยง่ายและให้เข้าใจตรงกันดังนี้ครับ ป้องกันคนที่ไม่ได้มีเวลามากที่จะมานั่งดูคลิปจนจบ หรือป้องกันคนที่ชอบออกมาดราม่าว่าคนอื่นไว้ก่อน โดยที่ตัวเองไม่ทำอะไรเลย เมื่อวานนี้มีการพูดคุยตั้งแต่แรกเริ่มนะครับยุทธการสามขอของเราชัดเจนว่าเรายื่นเพื่อขออะไรบ้าง ขอที่หนึ่งขอคืนเราแสดงเจตนาขอคืนเงินตามจำนวนที่สะสมไว้ในกองทุนกรณีชราภาพจะแบ่งคืนให้เราเต็มจำนวนหรือเป็นบางส่วนก็ขึ้นอยู่กับเจตนาที่ผู้ประกันตนจะแสดงเจตนาขอรับคืน ขอกู้ ผู้ประกันตนซึ่งมีเงินสะสมไว้ในกองทุนกรณีชราภาพให้มีสิทธิพิเศษในการยื่นกู้เงินจากสถาบันการเงินซึ่งให้ภาครัฐทำข้อตกลงกับสถาบันการเงินนั้นๆให้ผู้ประกันตนสามารถยื่นกู้ได้ โดยได้รับดอกเบี้ยในอัตราต่ำกว่าปกติ นะครับและให้นำเงินจากกองทุนกรณีชราภาพมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ใช่ขอกู้เงินตัวเองนะครับไม่ใช่ขอกู้เงินตัวเองให้ชัดเจนตรงนี้หลายๆคนไม่ทันได้ดูอะไรไปฟังใครพูดมาก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าโวยวายทำไมต้องกู้เงินตัวเองเงินฉันทำไมฉันต้องกู้ นะให้เข้าใจว่าไม่ใช่เงินเรา เป็นเงินของสถาบันการเงิน นะครับตรงกันขอเลือก ให้ผู้ประกันตนผู้ซึ่งมีอายุตัวครบห้าสิบห้าปีและนำเงินส่งเข้ากองทุนมาแล้วเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปีจากเดิมทีผู้ประกันตนที่นำส่งมาแล้วนะครับเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปีจะไม่มีสิทธิ์เลือก จะได้เพียงบำนาญ จะถูกบังคับให้รับบำนาญเป็นรายเดือนไปจนตาย เราแสดงเจตนาขอให้ผู้ประกันตนซึ่งมีอายุตัวและพ้นจากผู้ประกันตนแล้วนั่นก็คือไม่ได้ทำงานในสถานประกอบการแล้วและไม่ได้สมัครส่งต่อในมาตราสามสิบเก้ามีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับนั่นคือยุทธการสามขอแล้วก็บวกหนึ่งนั่นก็คือของานทำเราร้องขอให้ส่วนงานราชการนะครับผ่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหรือ องค์กรหน่วยงานใดก็ได้ที่จะสามารถรองรับให้ผู้ประกันตนซึ่งตกงานว่างงานอย่างเช่นเคสที่นครสวรรค์โมเดล แล้วก็โคราชอำเภอพิมายนะครับให้ภาครัฐพิจารณารับกลุ่มคนพวกนี้เป็นพิเศษในการเข้าทำงานเป็นลูกจ้างรัฐเป็นชั่วคราวรายหนึ่งปี นะครับอันนี้คือของานทำ <coughs> ติดคอนิดนึง อ่ะคราวนี้เรามาลงรายละเอียดเมื่อวานนี้เราติดตามความคืบหน้าและสิ่งที่เราได้มานั่นก็คือหนึ่ง ขอคืน นะครับทาง ประกันสังคมตอบเราว่าบอร์ดประกันสังคม จะให้คืน ในรูปแบบของเงินกู้นั่นก็คือ ขอคืนกับขอกู้ให้ เป็นข้อเดียวกัน ให้ผู้ประกันตนสามารถกู้เงินจากสถาบันการเงินได้โดย ผู้ประกันตนหากจะยื่นกู้ให้ไปแสดงเจตนากับประกันสังคมเพื่อให้ประกันสังคมออกเอกสารสิทธิ์หรือตั๋วเงิน เป็นหนังสือรับรอง วงเงินตามจำนวนที่ผู้ประกันตนมีสิทธิ์จะยื่นกู้ได้กับสถาบันการเงินซึ่งตรงนี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นก็ขยายความให้เราฟังว่ามีแนวโน้มว่าจะขออนุมัติเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนำมาฝากไว้ที่สถาบันการเงิน ที่จะทำ เอ็ม โอ ยู กับ ภาครัฐในการอนุมัติให้เรากู้เงินโดยเงินจำนวนนั้นที่จะขออนุมัติมาจะนำผลกำไรจากการลงทุนของประกันสังคม นะครับเพราะว่ามันมีช่องทางทางกฎหมายของประกันสังคมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมาตรา ยี่สิบสาม ข้อที่ เก้า เกี่ยวกับการสามารถใช้ดุลพินิจของบอร์ดประกันสังคมและคณะผู้เกี่ยวข้องอนุมัติให้เป็นการลงทุนได้ ก็คือตีความง่ายๆว่านำเงินประกันสังคมก้อนหนึ่งมาลงทุนให้ผู้ประกันตนกู้ผ่านสถาบันการเงินนะครับอันนี้ให้เข้าใจตรงกันว่ามีสิทธิ์กู้ได้ อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครจะกู้ได้มากขนาดไหนขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้ประกันตน อย่างเช่น ถ้าเป็นผู้ประกันตนที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการ อาจจะถูกอนุมัติวงเงินที่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงานแล้วเป็นผู้ประกันตนที่ออกจากสถานประกอบการมาประกอบอาชีพอิสระนะครับส่งต่อมาตรา สามสิบเก้า หรือไม่ได้ส่งต่อหรือส่งหรือส่งมาตรา สี่สิบ แต่มีเงินสะสมไว้ในกองทุนกรณีชราภาพตรงนี้ก็จะมีสิทธิ์ยื่นกู้เช่นกันแต่อาจจะได้วงเงินที่น้อยหน่อยนั่นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย ส่วนหลายคนสอบถามมาว่าเอ้ยเราติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตบูโรจะสามารถกู้ได้หรือไม่ตรงนี้ชี้ชัดให้เห็นเป็นประเด็นนะครับเจตนาที่เราแสดงไปเนี่ยให้นำเงินจากกองทุนกรณีชราภาพมาค้ำประกันนั่นก็หมายความว่าเรื่องติด แบ็คลิสต์หรือเครดิตบูโรเนี่ยก็ต้องสามารถกู้ได้ ส่วนจะเป็นไปได้ขนาดไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เดี๋ยวเราไปลงลึกเรื่องระเบียบในการกู้ซึ่งมันเป็นเรื่องต่อมาในอนาคต ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงขอให้เราได้สิทธิ์มาก่อน ขั้นแรกเลยคือเราจะต้องได้สิทธิ์ก่อน ถ้าเราบอกติดนู่นติดนี่ติดนั่น ไม่รับอย่างนู้นไม่รับอย่างนี้อย่างนั้นเราจะไม่ได้สิทธิ์อะไรเลย นะครับ ส่วนขอเลือก ขอเลือกเมื่อวานนี้ทางประกันสังคมตอบชัดเจนว่าเมื่อผู้ประกันตนอายุครบห้าสิบห้าปี และพ้นจากผู้ประกันตนแล้วนั่นก็คือออกจากงานแล้วนะครับและไม่ได้ส่งต่อตามมาตราสามสิบเก้า ให้มีสิทธิ์เลือกรับเงินบำเหน็จได้ บางจำนวน บางจำนวนนะครับไม่ได้ทั้งหมด บางจำนวนนะไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งเมื่อวานทางประกันสังคมแจ้งมาว่าบอร์ดประกันสังคมอนุมัติเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่สะสมไว้ในกองทุนกรณีชราภาพ นั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีเงินสะสมไว้ หนึ่งแสน บาท เราจะขอรับคืนเป็นเงินก้อนได้ สามหมื่น บาท ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดหมื่น บาทก็จะกลายเป็นเงินบำนาญที่จะถัวเฉลี่ยจ่ายให้เราไป ตามปกติจนตายนะครับนี่คือ ขอเลือก ซึ่งเมื่ออดีตเราไม่เคยได้เลือก เราไม่มีสิทธิ์เลือก เราจะต้องรับบำนาญอย่างเดียว ปัจจุบันชัดเจนแล้วว่าขอเลือกเรามีสิทธิ์เลือก ปัจจุบันชัดเจนแล้วว่าขอกู้เรามีสิทธิ์กู้ ส่วนจะเมื่อไรยังไงเร็วที่สุดยังไงผมจะติดตามทวงถามให้เรื่อยๆแต่ตามเลทเวลาเดิมที่เราพูดคุยกันนั่นก็คือ หลังปีใหม่มกราคมจะต้องรู้เรื่องจริงๆเราคุยไว้แค่เดือนพฤศจิกายนนะครับ กระทรวงแรงงานขอเวลาแค่เดือนพฤศจิกาแต่เราขยับเวลาให้อีกสามสิบวัน เพราะเราเข้าใจขบวนการทำงานตามเงื่อนไขข้อกฎหมายแต่ละอย่างนั้นมันมีความยาก เพราะว่ากฎหมายมันเขียนมาชัดเจนกว่าจะอนุมัติแต่ละเรื่องนะครับคือปัญหาของเราตอนนี้ก็น่าจะติดที่บอร์ดประกันสังคมซึ่งผมมองว่าทำไมถึงพิจารณาให้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทางบอร์ดประกันสังคมอ้างว่ากองทุนจะต้องมีความมั่นคง ซึ่งความมั่นคงของกองทุนผมเชื่อว่ามันต้องมาจากความมั่นคงคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตน ถ้าผู้ประกันตนไม่มีความมั่นคง นะครับเงินในกองทุนจะมั่นคงได้ยังไง นะอันนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องนำเสนอและพูดคุยกันต่อไปในอนาคต นี่คือความคืบหน้าของยุทธการสามขอนะครับตามที่ทุกคน อยากจะทราบและให้ผมอธิบายให้ฟัง สงสัยตรงไหนอย่างไร แชทมาถามได้ นะครับ และหลายๆเรื่องที่เรา ประสานต่อเนื่องเมื่อวานนี้เราพูดคุยหลายๆเรื่องไปถึงเรื่องลูกจ้างซับคอนแทคด้วยการยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานเหมาช่วงค่าแรงซึ่งก็จะมีการยื่นเสนอให้กระทรวงแรงงานนั้นนะครับ สุ่มตรวจ สถานประกอบการหรือตรวจทุกสถานประกอบการที่ใช้บริการลูกจ้างซับคอนแทค เข้าไปดูว่านายจ้างได้ปฏิบัติ ให้ชอบด้วยกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง หรือไม่ลูกจ้างซับคอนแทคที่ได้ยินได้ฟังตรงนี้ นะครับให้แจ้งชื่อบริษัทที่ตนทำงานมา ถ้าอยากให้เราเข้าไปตรวจ ไม่ใช่เราสิถ้าอยากให้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้าไปตรวจให้แจ้งชื่อสถานประกอบการผ่านเราแรงงานเพื่อสังคม รวมถึงสถานประกอบการหรือบริษัทที่หักเงินประกันสังคมแล้วไม่นำส่งด้วย นะครับและบริษัทที่ใช้สิทธิ์ปิดกิจการชั่วคราวแต่ยังคงให้ลูกจ้างไปทำงานตามปกติ ก็คือเรียกว่าฉ้อโกงอ่ะโกงประกันสังคมอะไรพวกเนี้ยให้แจ้งมาที่เรานะครับผมจะรวบรวมรายชื่อบริษัท อัปรีเหล่านั้นเนี่ยส่งให้กระทรวงแรงงานเพื่อให้เขาเข้าไปดูแลไปจัดการทำให้มันถูกต้อง นะตรงนี้พวกเราต้องช่วยกันต้องช่วยกันส่งข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงมาให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้เรียบเรียงเป็นเรื่องราวส่งให้กับกระทรวงแรงงานต่อไปนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าของยุทธการสามขอเราจะเข้าไปติดตามทวงถามอีกเมื่อไรยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบเป็นช่วงๆไปวันนี้คงต้องขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ